สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอัปเดต สิบ เกมเล่นหาเงิน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ รายการที่ผมจะหยิบยกเอาเกมที่เล่นแล้วหาเงินได้จริงมาแนะนำ มีทั้งเกมใหม่แกะกล่อง แล้วก็เกมเก่าที่ยังคงทำเงินได้เรื่อยๆ ใครที่สนใจอยากจะไปลองเล่นเกมไหน ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ตรงคำอธิบายคลิปเลย ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเดือนนี้จะมีเกมอะไรที่น่าจับตามองบ้าง ขอเชิญรับชมสปอนเซอร์ใจดีสักครู่ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ผมขอแนะนำแอปดีๆที่เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์ ยู จี Phone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ ซี พี ยู ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดแอปไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ ยู จี Phone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะใส่โค้ด zmos เพื่อรับเพชรไปใช้ลดราคาได้ครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยทีเดียว เกมที่หนึ่ง Throne and Liberty เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไม่มี auto ภาพ สาม มิติ สไตล์แฟนตาซียุคกลาง ซึ่งเกมนี้ไม่ได้เป็นเกมใหม่แต่อย่างใดนะ แค่จะมาอัปเดตว่าตอนนี้ตัวเกมเซิร์ฟเกาหลี เราสามารถเข้าไปเล่นแบบไม่ต้องมุด วี พี เอ็น ได้แล้ว นอกจากนี้ทางเกมก็เริ่มที่จะเปิดตัวเวอร์ชัน global อีกด้วยนะ เพราะว่าเขาเพิ่งทำการเปิด test แล้วก็เพิ่งปิด test ไปเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าเขาจะมาเปิดจริงวันไหน ส่วนถ้าถามว่าแนวเกมนี้เป็นยังไง รูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปเลย ให้อารมณ์เหมือนเราได้เล่นเกม Night Crow ที่มีภาพสวยงามตระการตา แต่ว่าเกมนี้จะต่างกันตรงที่ไม่มีระบบ auto เหมาะกับคนที่ชอบฟาร์มมือเอง นอกจากนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการย้าย option อุปกรณ์ เวลาที่เราเจออุปกรณ์ที่ option ดีๆ แต่ว่า stat ของเขามันห่วย เราก็สามารถย้าย option ไปยังอุปกรณ์ที่มี stat ดีๆได้เลย นอกจากนี้ยังมีระบบตลาดกลางที่ตั้งราคาซื้อขายได้อย่างอิสระ แน่นอนว่าพวกของ option ดีๆ แต่ว่า stat ห่วยเนี่ยก็สามารถเอาไปขายได้นะ เดี๋ยวคนซื้อเขาจะไปดึงมาแล้วก็ไปทำการเอา stat ออกเอง ต่อมาก็จะมีพวกระบบสงคราม มี guild war มี พี วี พี ให้คนที่ชอบสายต่อสู้ มีระบบ dungeon ตะลุยสู้บอสโหดๆลงเป็นปาร์ตี้ แล้วก็มีอีกมากมายหลากหลายระบบที่รอให้เราได้ไปค้นหากัน ด้านราคาเงิน เกมนี้จะเรียกหน่วยเงินเป็นลูเซนหรือว่า แอล ซี โดยตอนนี้ หนึ่งพัน แอล ซี จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาท เกมที่สอง Arch Age War เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สาม มิติ สไตล์แฟนตาซียุคกลาง รูปแบบการเล่นคือเดิน quest เก็บเวล ตีมอน ลง dungeon และสงครามกิลด์จุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือมีระบบ พี วี พี สามารถตีกับผู้เล่นคนอื่นใน map ได้เกือบทุกที่เลย เว้นไว้แค่พวกสถานที่ที่ให้เราไปซื้อไอเทมกับ เอ็น พี ซี ขอบอกเลยว่าใครที่เป็นสายต่อสู้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด เรียกว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เราเริ่มเข้า map ได้เนี่ยก็สามารถซัดกันแบบนัวๆได้เลย ตามมาด้วยระบบอาชีพที่มีให้เลือกเล่นถึง ยี่สิบสี่ สาย ซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะกระจายไปตามเผ่าต่างๆ โดยเผ่าเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก เผ่าด้วยกัน แต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีอาชีพที่เป็นจำนวนแตกต่างกัน แล้วก็จะมีหน้าตาตามเผ่านั้นๆเลย ปิดท้ายด้วยระบบตลาดกลางที่เราสามารถตั้งขายของได้อย่างอิสระด้านราคาเงิน เกมนี้จะเรียกเงินว่าเพชรฟ้า โดยตอนนี้ หนึ่งพัน เพชรฟ้าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนคนไทยตอนนี้จะเล่นกันอยู่ที่เซิร์ฟ เค หก แล้วก็เซิร์ฟ เค เจ็ด นะครับ เกมที่ สาม Cabal Infinite Combo เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์คลาสสิก รูปแบบการเล่นเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไป จุดเด่นคือมี dungeon ให้ลงหลากหลายรูปแบบ แต่ละดันก็จะเจอบอสแล้วก็ของ drop ที่ต่างกัน ยิ่ง dungeon ไหนเวลสูงของก็จะยิ่งราคาดี ตามมาด้วยมีระบบ พี วี พี ทั้งการตีกับคนทั่วไปใน map Channel พี วี พี แล้วก็การ guild war แล้วก็จะมีเรื่องของการ war สองประเทศด้วย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราเดิน quest ไปถึงจุดหนึ่งเขาจะมีให้เราเลือกประเทศ จากนั้นเนี่ยมันจะมีพวกกิจกรรม war สองประเทศอยู่ เราก็สามารถไปจัดประลองฝีมือกันได้ที่นั่นเลย ต่อมาก็จะเป็นระบบตลาดกลางที่สามารถตั้งราคาซื้อขายกันได้อย่างอิสระ โดยจะใช้ตัวกลางที่เรียกว่า gem หรือว่าเพชรฟ้า ปิดท้ายด้วยระบบล่าบอสตาม map ต่างๆ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมล่าบอสเนี่ยก็เรียกได้ว่าสนุกกันมากๆ ล่าบอสกันเพลินๆเลย ด้านราคาเงิน ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด gem จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท แล้วก็จะมีอีกราคาหนึ่งที่ขายกันบ่อยๆก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน gem อันนี้จะขายกันอยู่ที่ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาท เกมที่ สี่ Pixel NFT เกม Farming Simulator ไม่มี auto ให้เราได้รับบทเป็นชาวสวน ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทำอาหาร เผาแร่ แล้วนำไปขายในตลาดกลาง รูปแบบการเล่นคือ เข้าไปรับ quest รายวัน แล้วไปทำ quest ตามที่เขาให้มา แต่ละ quest ก็จะให้รางวัลแตกต่างกัน เป็นทั้งเงินในเกมบ้าง ไอเทมบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นเหรียญคริปโตที่สามารถเอาไปเทรดได้อย่างเหรียญพิกเซล แล้วในเกมนี้เนี่ยยิ่งเราทำการปลูกอะไร หรือว่าทำสิ่งไหนเยอะๆ เราก็จะยิ่งปลดล็อกความถนัดของสิ่งที่เราทำไป เรื่อยๆได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราปลูกพืชหลายๆแบบ ปลูกพืชหลายๆครั้ง ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปลูกพืชชนิดที่สูงมากขึ้นไปอีกได้ หรือว่าพืชที่คนต้องการมากขึ้นไปอีกได้ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นสายทำอาหาร เราก็สามารถที่จะผลิตอาหารที่เยอะมากขึ้นได้ แล้วก็ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆได้นั่นเอง นอกจากสองสายนี้ก็ยังมีอีกหลายสายมากๆ อย่างเช่นพวกสายขุดแร่ สายเผาแร่ พอเราได้ของพวกนี้มาเราก็เอาไปส่ง quest หรือไม่ก็เอาไปขายในตลาดกลาง แล้วก็ได้เป็น coin ส่วนเหรียญพิกเซลจะได้จาก quest เท่านั้น แล้วก็เกมนี้การจะเปิดตลาดกลางได้ต้องมีค่า reputation ด้วย หรือว่าก็อารมณ์เป็นเหมือนคะแนนความเชื่อถือ เราต้องไปทำค่า rep ให้ครบประมาณ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ก่อน ถึงจะเปิดตลาดกลางได้ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากรีบเปิดก็จะมี วี ไอ พี ให้เราซื้อ อันนั้นก็จะเสียตังค์แต่ว่าจะเปิดตลาดกลาง แล้วก็สามารถขายเหรียญแล้วก็เทรดกันได้เลย นอกจากนี้เนี่ยแถมอีกนิดหน่อยก็คือเกมมันจะมีระบบ land ด้วย ถ้าเกิดว่าเราซื้อ land มาก็คือเราสามารถที่จะไปอยู่ใน land นั้นได้ เหมือนกับสวนของเรา เป็นการเช่า land แล้วก็การซื้อ land เอง ถ้าซื้อเองราคาก็จะแพง แต่ว่าถ้าเช่าราคาก็จะไม่ได้แรงมาก สิทธิการเช่า land ก็ลองไปสืบค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ได้ทำรีวิวเกมนี้เอาไว้แล้วในช่อง ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้ ด้านราคาเงิน ตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม coin หรือว่า หนึ่ง ล้าน coin จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาท ส่วนอีกค่าเงินหนึ่งก็คือพิกเซล ซึ่งเป็นเหรียญหลักในเกม ตอนนี้ หนึ่ง พิกเซลจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก บาท Moonlight Sculptor Dark Gamer เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์การ์ตูนจิบิน่ารักน่ารัก รูปแบบการเล่นเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป ส่วนจุดเด่นก็คือมีระบบล่าบอสที่ละเอียดมากๆ ถ้าเกิดว่าจะเป็นบอส map เนี่ยเขาก็มีเวลาบอกเอาไว้เลยนะ ว่าเหลืออีกกี่นาทีบอสจะเกิด แถมถ้าบอสเกิดแล้วเราก็สามารถกดวาร์ปเข้าไปใน map นั้นได้เลยทันที แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยพวกบอสแล้วก็พวก monster เนี่ยมันจะมีโอกาส drop item แล้วก็มีโอกาส drop การ์ดด้วย แล้ว item เนี่ยก็สามารถเอาไปฝากสบถได้ ส่วนการ์ดก็เอาไปสวมใส่ได้ หรือว่าก็เอาไปขายในตลาดกลางก็ได้ ทั้งการ์ดทั้ง item เลย นอกจากเรื่องของบอส map เนี่ยก็จะมีพวกบอส raid พวกดัน raid ดันบอสให้เราได้ไปลองฝีมือกันด้วยนะ ตามมาด้วยระบบ พี วี พี ที่มีทั้งใน map แล้วก็การต่อสู้กันแบบ guild war ชิงธง ปิดท้ายด้วยตลาดกลางที่เราไปตั้งราคาอิสระได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อจะต้องจ่ายเงินก่อน หรือว่าต้องซื้อบัตรก่อน ส่วนถ้าจะขายเนี่ยสามารถขายได้เลย ในด้านราคาเงิน เกมนี้จะเรียกสกุลเงินเป็นปีกผีเสื้อ โดยตอนนี้ หนึ่งพัน ปีกผีเสื้อเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท คนไทยจะเล่นกันอยู่ที่เซิร์ฟ เอ สาม หรือไม่ก็เซิร์ฟ เอ สี่ นะ เกมที่ หก Night Crow เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีระบบ auto ภาพ สาม มิติสไตล์แฟนตาซียุคกลาง รูปแบบการเล่นเหมือนแนว เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป แต่มีจุดเด่นในเรื่องของงานภาพที่สวยมากๆ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีอย่าง Unreal Engine ไฟว์ เอามาสร้างเกม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการ พี วี พี ที่มีทั้งการ Guild War การ war ระหว่างเซิร์ฟ การสู้กันใน map การ war ใน dungeon เวลาไปล่าบอส และยังมีอีกหลายอย่างเลยที่เกี่ยวกับการต่อสู้ชิงความเป็นหนึ่ง ตามมาด้วยระบบคริปโตแล้วก็ เอ็น เอฟ ที ที่เข้ามาช่วยให้ซื้อง่ายขายคล่องอย่างโปร่งใสมากขึ้น เราสามารถที่จะมิ้นตัวละครเป็น เอ็น เอฟ ที แล้วก็เอาไปขายได้ด้วยนะ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาระบบสักเล็กน้อยในด้านราคาเงิน เกมนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาแบนการขายเพชรในตลาดกลาง ทำให้คนก็เลยไปเน้นขายเป็นเหรียญคริปโตแทนนะ โดยเหรียญตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง เหรียญก็คือเหรียญโครกับเหรียญโมริออน เรื่องวิธีการแลกเปลี่ยนหรือว่าวิธีการหาเนี่ยทุกคนก็ลองค้น YouTube ไปหาดูได้นะ ซึ่งราคาที่ผมจะเอามาเนี่ยจะเป็นราคาของพ่อค้าที่เขาขายหรือว่าที่เขารับซื้ออยู่นะ ถ้าเกิดว่าจะดูราคาจริงบนกระดานเนี่ยต้องไปดูในเว็บทางการของเขา ตอนนี้เนี่ยหนึ่งโครจะตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาท ส่วนอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญโมริออน โดยเหรียญโมริออนตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญ เกมที่ เจ็ด Albion Online Server สี่ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์การ์ตูนตะวันตก รูปแบบการเล่นเกมนี้มีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลา ฟาร์มหนัง monster ขุดแร่ ตัดไม้ เกี่ยวฝ้าย แล้วนำไปขายในตลาดกลาง ซึ่งตลาดกลางเนี่ยก็จะแยกออกเป็นเมืองอีกด้วยนะ หรือถ้าหากว่าคุณชอบสายต่อสู้กับคน เกมนี้เราก็สามารถที่จะไปดักปล้นไอเทมจากผู้เล่นที่เขาเผลอเข้ามาใน map ที่เปิดให้สู้กันได้ โดยการชิงหรือว่าปล้นไอเทมในที่นี้เนี่ยก็คือการทำแบบนั้นของแท้เลย หมายความว่าเราจะต้องไปสู้แล้วก็เอาชนะเขาให้ได้ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถ loot หรือว่าหยิบไอเทมจากในตัวเขาเนี่ยไปใช้งานเองได้ หรือว่าจะเอาไปขายในตลาดกลางก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งบางไอเทมเนี่ยก็จะมีพวกไอเทมแตกด้วย อันนั้นก็จะขายได้ราคาแย่หน่อย แต่ถ้าเป็นไอเทมสมบูรณ์ก็จะขายได้ราคาดีกว่า เรียกว่าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่มีความอิสระมากที่สุดเลยก็ว่าได้แล้วนะ ส่วนถ้าใครชอบสายลงดัน สาย Casual เอ็ม เอ็ม โอ เกมนี้ก็มีให้ทำเหมือนกัน สามารถที่จะลง dungeon ไปหาของไปล่าบอสได้ ซึ่ง dungeon ก็จะมีทั้งแบบที่สามารถ พี วี พี กันได้ ทั้งแบบที่ไม่สามารถสู้กันได้ ปิดท้ายด้วยระบบที่เราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้อย่างอิสระเลย ไม่เกี่ยงว่าเราจะเริ่มต้นเป็นตัวละครไหนสายอะไร ก็สามารถสวมใส่อาวุธได้หมดเลย แต่ว่าการจะใส่อาวุธได้เนี่ยก็ต้องไปทำค่า อี เอ็กซ์ พี ของอาวุธนั้นก่อนด้วยนะ สมมติถ้าเราจากดาบเปลี่ยนไปใช้ธนูอะไรเงี้ย เราจะไม่สามารถใช้ธนูแล้ว craft item ได้สุดสาย เราต้องไปเริ่มต้นเก็บเวล อี เอ็กซ์ พี ธนูใหม่เลยด้วย แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้คือเรื่องของการ craft เกมนี้เราสามารถ craft อาวุธใช้งานได้ หรือว่าเอาไปขายในตลาดกลางก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านราคาเงิน เกมนี้จะเรียกเป็นเงินว่า silver โดยตอนนี้หนึ่ง silver เนี่ย โดยตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม silver หรือว่า หนึ่ง ล้าน silver จะตกอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม บาท เกมที่ แปด The World of Magic เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไม่มี auto ภาพ สอง มิติ สไตล์ตัวการ์ตูนจิบิ รูปแบบการเล่นจะเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป มีจุดเด่นในเรื่องของความน่ารักในตัวละคร ตามมาด้วยการ พี วี พี ที่แบ่งออกเป็น สอง สี ได้แก่สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งในช่วงทุกๆสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีการเปิดให้ทั้งสองฝ่ายออกมาปะทะกัน นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็ยังมีตลาดกลาง ให้เราตั้งซื้อขายของกันได้อย่างอิสระ แล้วก็ภายใน dungeon เนี่ยหรือว่าภายใน map บาง map เนี่ยเราก็จะสามารถต่อสู้กับสีฝั่งตรงข้ามเราได้ด้วย แถมถ้าเกิดว่าใครอยู่สีเดียวกัน เราก็สามารถที่จะ trade กันเองได้เลยทันที แต่ถ้าเกิดว่าอยู่สีตรงกันข้ามกัน อันนี้จะไม่สามารถ trade กันได้นะ ต้องไป trade ผ่านตลาดกลางเท่านั้น เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่นกับเพื่อน ก็อย่าลืมตกลงกันให้ดีด้วยนะว่าจะอยู่สีไหน เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาจะเปิดตลาดกลางเนี่ยมันจะต้องเสียตังค์ซื้อของก่อนนะถึงจะสามารถเข้าไปใช้งานได้ ด้านราคาเงิน เกมนี้จะมีคนไทยเล่นอยู่ด้วยกันสองเซิร์ฟ เซิร์ฟแรกจะเป็นเซิร์ฟใหม่ชื่อว่าเซิร์ฟคานอส โดยตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม ของคานอสเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเซิร์ฟต่อมาก็คือเซิร์ฟ บี เอ็ม เอ็ม หรือว่า Big Mama เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วมากๆ โดยตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เกมที่ เก้า Path of Exile เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผสมแนว Hack and Slash ไม่มี auto ภาพ สองจุดห้า มิติ สไตล์แฟนตาซียุคมืด รูปแบบการเล่นจะเหมือนกับ เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป แต่มีจุดเด่นในเรื่องของความอิสระในการออกแบบตัวละคร ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็อาวุธสวมใส่ ที่ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นสายไหนมาตั้งแต่แรก ก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ทุกอาวุธเลย ต่อมาคือเรื่องการอัปเกรด skill tree ที่เกมนี้นะจะมีการแตกแขนงแยกย่อยออกมาเป็นหลายๆสาย ซึ่งจะเยอะมากๆ ทำให้เราสามารถปรับแต่งตามที่เราต้องการได้เลย นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีโหมดการเล่นให้เราเลือกเล่นถึง สาม โหมด สาม สไตล์ด้วยกัน โหมดแรกก็คือ Standard ในโหมดนี้การเล่นจะเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป เดินเก็บเวล ทำ quest ตีมอนลง dungeon หาของสวมใส่มาพัฒนาตัวละครไป เรื่อยๆ ไม่มีการรีเซ็ตแล้วก็ไม่มีการตุยเย่แล้วของหาย เรียกว่าเหมาะกับสายชิลโดยแท้เลย โหมดต่อมาก็คือโหมด Hardcore การเล่นจะเป็นเหมือน Standard เลย แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่โหมดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตุยเย่ ก็คือเราจะของหายเลย แล้วก็ไปเกิดใหม่ตัวเปล่าทันที เหมาะกับคนที่ชอบความท้าทายในการเล่น และโหมดสุดท้ายโหมดลีก การเล่นจะแตกต่างจาก สอง โหมดด้านบน เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยเขาจะรีเซ็ตตัวเองทุกๆ สามถึงสี่ เดือน โดยแต่ละครั้งที่ลีกเข้ามาเนี่ยก็มักจะมีระบบอะไรใหม่ๆให้ผู้เล่นได้ค้นหาเสมอๆ ยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็ได้เอาระบบทำฟาร์มเข้ามา ซึ่งมันจะไม่มีในทั้งสองโหมดด้านบนเลย คนที่มาเล่นโหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นจนจบได้ก็จะมีรางวัลให้ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวก skin แล้วก็ของต่างๆ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยเวลาเราได้มาเนี่ยมันจะทำการถูกโอนย้ายเข้าไปในโหมด Standard ทันทีเลยหลังจบลีก และแน่นอนครับว่าทั้งสามโหมดนี้เราสามารถซื้อขายกับผู้เล่นกันเองได้แน่นอน ยิ่งถ้าใครมาเล่นโหมดลีกในช่วงที่เขาเปิดวันแรกๆหรือว่าสัปดาห์แรกๆเนี่ยขอบอกเลยว่าของราคาดีแล้วก็ราคาแพงมากๆ ด้านราคาเงิน เกมนี้จะแบ่งราคาเงินออกเป็นสองแบบก็คือแบบลีกกับแบบ Standard เอาแบบลีกก่อนละกัน แบบลีกเนี่ยตอนนี้หนึ่ง ดี วาย หรือว่าค่าเงินของเกมนี้เนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่หนึ่ง ดี วาย เท่ากับ ห้า บาท ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นราคารับซื้อของพ่อค้าจะรับกันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด บาท ต่อมาสิ่งที่เขาซื้อขายกันก็คือเจ้าตัวกระจกหรือว่า mirror โดยกระจกเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ในขั้นหลักพัน ไม่สามารถบอกได้ว่าหลักพันเนี่ยจะอยู่ที่พันเท่าไหร่พันต้นพันปลาย ส่วนในเรื่องของราคาโหมด Standard ตอนนี้หนึ่ง ดี วาย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท ถ้าเกิดว่าเป็นราคาขาย แต่ถ้าเป็นราคารับซื้อเวลาเอาเราไปขายกับพ่อค้า ก็จะตกอยู่ที่หนึ่ง ดี วาย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่ บาท แล้วก็ไอเทมกระจกโหมด Standard ก็รับกันอยู่ที่ราคาหลักร้อย เกมที่ สิบ Ragnarok Online เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในตำนาน ขวัญใจชาวไทย รูปแบบการเล่นจะเหมือนกับ เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป แต่มีจุดเด่นในเรื่องของความคลาสสิก ทั้งการที่ต้องเล่นเองในบางเซิร์ฟ การอัพ status ที่อิสระ แล้วก็การบิวของในแต่ละอาชีพที่หลากหลายรูปแบบ แล้วก็จะมีเรื่องการเทรดที่สามารถกดเทรดกันเองได้แบบง่ายๆ หรือว่าจะเป็นการตั้งร้านขายของในเกมได้เลยทันทีซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง อาร์ โอ เซิร์ฟแท้ในไทยเขาจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สาม เซิร์ฟ แต่ละเซิร์ฟก็จะมีแนวทางการพัฒนาที่แตกต่างกัน รวมถึงราคาเงินก็จะแตกต่างกันด้วยนะ เริ่มกันที่เซิร์ฟแรกก็คือ Ragnarok Class สาม เป็นเซิร์ฟเริ่มเปิดที่ใครทุกคนรู้จักกัน จุดเด่นก็คือตัวละครจะมีหลายขั้นแล้วก็หลายอาชีพที่แยกออกมา ล่าสุดเนี่ยเริ่มมีข่าวแว่วๆว่าจะมีคลาสสีใกล้เข้ามาแล้วนะ เป็นเซิร์ฟที่เดินตามรอยเกาหลีอาจจะไม่เป๊ะมากแต่ก็เดินตามรอยอยู่ ต่อมาคือเรื่องของเอฟเฟกต์ที่อลังการ รวมถึง damage หลักล้านหลักแสน ตามมาด้วยแสงสีแบบจัดเต็ม มี dungeon ให้ลงเยอะ มีบอสให้ท้าทายมากมาย เซิร์ฟต่อมาก็คือ Ragnarok Classic เป็นเซิร์ฟที่เปิดต่อจากคลาสสามเลย จุดเด่นก็คือความคลาสสิกสมชื่อ อันนี้ต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าแค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละนะ เอฟเฟกต์ skill ของเซิร์ฟนี้ก็จะไม่ได้หวือหวาเท่ากับรุ่นพี่ มีคลาสอาชีพจำกัดแค่ High Class มี dungeon ให้ลง มี guild war สำหรับสายบวก ส่วนที่บอกว่าเซิร์ฟนี้คลาสสิกแค่ชื่อแค่ช่วงแรกเนี่ย เพราะว่าหลังๆพี่แกจะเล่นขายของปรับแต่งอาชีพมาแบบรัวๆเลย แต่ damage ก็จะยังไม่ได้สูงเท่ากับคลาสสามขนาดนั้นนะ เซิร์ฟสุดท้ายก็คือ RO Landverse เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดมาในไทยล่าสุดเลย แตกต่างกันตรงที่ตัวระบบของเซิร์ฟนี้จะมีบอท auto ด้วย แต่ว่าบอทเนี่ยเราต้องซื้อเองนะ ทำให้เหมาะกับสายทำงานที่อยากจะมาย้อนวันวานเล่นแล็กซะมากกว่า แล้วนอกจากเรื่องบอทในเซิร์ฟนี้ก็จะมีการที่เราตีมอนแล้ว drop เป็นกล่องอย่างเดียวด้วย มี stamina จำกัดเวลาเปิดกล่องด้วย ในกล่องเนี่ยก็จะสุ่มไอเทมตามมอนชนิดนั้นๆ แล้วก็สุ่มเงินเซนีด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีระบบตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที ที่เราสามารถไปซื้อขายกันได้แบบไม่ต้องกลัวโดนโกง แต่ว่าการจะซื้อขายในตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ยต้องไปศึกษาระบบกันสักเล็กน้อยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำผิดขั้นตอนเราก็อาจจะสูญเสียเงินไปในอากาศได้เลยทันที ด้านราคาเงินทั้งสามเซิร์ฟต่างกัน มาเริ่มกันที่เซิร์ฟคลาสสามก่อน ตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม เซนีจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า บาท ถ้าเป็นราคาขายเอง แต่ถ้าเป็นราคารับซื้อของพ่อค้าจะอยู่ที่ สิบจุดห้า บาท ต่อมาเซิร์ฟคลาสสิก หนึ่ง เอ็ม เซนีจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม บาท ถ้าเราขายเอง ถ้าเราไปขายกับพ่อค้าจะอยู่ที่ สิบจุดห้า บาท แล้วก็สุดท้ายเป็น อาร์ โอ Landverse ตอนนี้ หนึ่ง เอ็ม เซนีจะอยู่ที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ด บาท และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับอัปเดต สิบ เกมเล่นหาเงินประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ คิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะพิมพ์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์ถามมาได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าผมตอบได้ผมก็จะเข้าไปตอบให้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำเสนอเกมไหนที่มาใหม่บ้าง เกมไหนที่น่าสนใจบ้าง อะไรแบบนี้ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าน่าสนใจผมก็อาจจะมา list ให้ในช่วงคลิปเดือนถัดไป สำหรับคลิปในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับ